เป็นไงบ้างครับ ขอตัวแทนสักหนึ่งท่าน เอาสาวแล้วกันสาวหน่อยฮะ ไอเดียชุดมาจากไหนฮะ เป็นสไตล์ไหนฮะ
บูรณาการกับนาฏศิลป์ไทยค่ะ คือเอามวยไทยมาบูรณาการกับวิชานาฏศิลป์เพื่อให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ
อ๋อ แล้วเมื่อกี้เห็นมีการฟ้อนรำด้วย นี่คือให้เหมาะกับภาคเราด้วยใช่ไหมครับทางภาคเหนือใช่ไหมฮะ
ค่ะ ภาคเหนือของเราเป็นภาคที่มีความสวยงามอ่อนช้อยนะคะเหมาะมีการฟ้อนรำที่สวยงามเลยค่ะ
เอาละสุดท้ายนะฮะให้อ้อนวอนขอคณะกรรมการมีอะไรอยากจะฝากบอกคณะกรรมการไหมครับ
ขอความกรุณาคณะกรรมการ ช่วยให้คะแนน ขอให้คะแนนโรงเรียนจิตตาวิทยาน้อยๆดวงนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อเรียกได้ว่าอ้อนวอนขอคณะกรรมการเลยนะฮะ เอาละคราวนี้ไปฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการกันบ้างดีกว่านะครับ ว่าเขาจะคิดยังไงครับ
ครับก็สวัสดีนะครับ